ก็ได้ ครับสวัสดีครับผมนุกจากเลนช็อปนะครับปัจจุบันนะครับรูปแบบการเล่นเพลงเนี่ยทางเลือกที่หลากหลายขึ้นจากแต่เดิมเนี่ยที่เราเคยเล่นแค่ CD เทป reel หรือว่าตัวแผ่นเสียงนะครับ เราก็ใช้เครื่องเล่นใดๆนะอาจจะเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงเครื่องเล่น CD เครื่องเล่นเทปเนี่ย นั่นครั้งหนึ่งนะครับเคยเป็นที่นิยมมากนะครับจนมาถึง ระยะเวลาหนึ่งเราเริ่มมีการดาวน์โหลดไฟล์กันได้หรือว่า rip ไฟล์เพลงนะครับพร้อมกับที่ตัวราคาตัวฮาร์ดไดรฟ์นะครับมันถูกลงเราก็เลยดาวน์โหลดเพลงหรือว่า rip เพลงนะครับ Copy เพลงนะเก็บใส่ฮาร์ดดิสก์เอาไว้แล้วก็เอามาเล่นอาจจะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่า player ต่างๆก็ดูง่ายและสะดวกขึ้นแต่ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวคอมพิวเตอร์เองเนี่ยโดนออกแบบมาใช้ในหลากหลายงานเขาก็จะมีสเปคเนี่ยจริงๆแล้วสเปคเขาดีแหละไม่ได้เป็นปัญหาอะไรแต่เพียงแต่ว่าสำหรับการเล่นเพลงแล้วเนี่ยตัวคอมพิวเตอร์มีภาคจ่ายไฟที่เป็น switching power supply นะครับซึ่งส่วนหนึ่งมันก็จะสร้างสัญญาณรบกวนขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับมันเป็นผลทำให้คุณภาพเสียงเนี่ย ในการฟังเพลงเนี่ยมันลดลงนะครับจากการที่เรามี switching power supply นะ แต่ว่าคอมพิวเตอร์น้อยเครื่องนะครับที่จะใช้เป็น linear power supply หรือว่าที่ง่ายๆก็คือแทบไม่มีเลย นะครับตัว อุปกรณ์ที่เป็น MPD เนี่ยหรือเป็น Music Player Demon เนี่ยนะครับ ส่วนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใดๆนะครับแบรนด์ดังๆเขาทราบปัญหาเรื่องการที่มันมี switching power supply และสร้างสัญญาณรบกวนขึ้นมาในระบบไฟฟ้าของตัวเครื่องเล่นนะครับเขาก็จะทำการตัด switching power supply ออกแล้วก็ใช้เป็น linear power supply ราคาเครื่องเล่นฝรั่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสูงนะครับ Clef นี่ที่ผมเอาวางอยู่เนี่ยนะครับ Clef Audio รุ่น Zero One เนี่ยเป็นผลงานของคนไทย นะครับเป็นแบรนด์ไทยซึ่งต้องบอกเลยว่า Clef เนี่ยส่งผลิตภัณฑ์หลายๆตัวเนี่ยออกไปดังที่ต่างประเทศแล้วไม่ว่าจะเป็นแอมอย่าง Sois สามารถที่จะไปขายที่ประเทศอังกฤษได้โดยที่นักฟังต่างชาติเนี่ยให้การยอมรับเนี่ยแหละก็เป็นความภูมิใจนะครับของคนไทยและตัว Clef เองเนี่ยเขาก็มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องกรองไฟต่างๆมากมายเรียกง่ายๆว่าคือตัว Clef เองเนี่ยมีองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับการทำภาคจ่ายไฟให้ออกมาคุณภาพดีซึ่งเป็นส่วนเริ่มต้นเลยแหละที่จะทำให้เครื่องเสียงดีไม่ดีเนี่ยต้องออกแบบภาคจ่ายไฟให้ดีก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดสตาร์ทเลยถ้าเกิดภาคจ่ายไฟไม่ดีแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดสัญญาณรบกวนขึ้นในระบบ Clef เองเขาก็ใช้องค์ความรู้ของเขาที่มีก็คือการนำภาคจ่ายไฟคุณภาพสูงนะครับมาใส่ในคอมพิวเตอร์ของ Clef จะเป็นคอมพิวเตอร์สำหรับการเล่นเพลงโดยเฉพาะภาคจ่ายไฟของตัว Zero One เนี่ยจะ เป็น Linear Power Supply แล้วก็ใช้อุปกรณ์เป็น Audio Grade ซึ่งมีผลดีต่อเสียง แล้วก็เลือกใช้หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงกำลังเนี่ยเป็น toroid ตัวหม้อแปลง toroid เนี่ยก็จะมีข้อดีหลากหลายประการนะครับ อาทิเช่นเนี่ยสามารถจ่ายกระแสได้สูง ในขณะที่หม้อแปลงเนี่ยมีขนาดและน้ำหนักเล็กกว่าหม้อแปลงอีกประเภทหนึ่งที่นิยมใช้กันก็คือ EI นะครับ EI เนี่ย จะมีปัญหาเรื่องการพองตัวของสนามแม่เหล็กนะครับ ถ้าเกิดเทียบกันเป็นอัตราส่วนแล้วเนี่ย EI เนี่ยมีการกระจายตัวของสนามแม่เหล็กเนี่ยมากกว่าตัว toroid เนี่ยถึง 10 เท่านะครับ แล้วก็การที่เอาเหล็กมาซ้อนกันบน EI เนี่ยถ้าเกิดทำไม่ดีหรือว่าไม่สนิทเนี่ยมันจะเกิดอาการสั่นขึ้น แล้วอาการสั่นที่เกิดขึ้นจากหม้อแปลง EI เนี่ยมันสร้างสัญญาณรบกวนขึ้นมาอีก ตรงนี้เนี่ย EI เนี่ยสั่นมากกว่า toroid ถึง 8 เท่า นะครับเรียกว่ามหาศาลเลยทีเดียวเมื่อเทียบกันในอัตราส่วน พอบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 800%น่ะเยอะนะ <laughs> โดยที่ toroid เนี่ยสั่นน้อยกว่านะครับแล้วก็ในน้ำหนักเท่ากันเนี่ยตัว toroid เนี่ยสามารถที่จะจ่ายกระแสได้ในปริมาณที่สูงกว่า แล้วก็มีความร้อนที่เกิดขึ้นจากการจ่ายกระแสเนี่ยน้อยกว่า เราจะสังเกตเห็นว่าแอมป์คุณภาพสูงนะครับรุ่นใหญ่ๆ แพงๆ จะใช้หม้อแปลง toroid กันนะครับ เพื่อจ่ายกำลังงานได้มากกว่านะแล้วก็การยุบพองตัวของสนามแม่เหล็กเนี่ยน้อยกว่าสั่นน้อยกว่าซึ่งแน่นอนถ้าเกิดต้องการที่สุดของเสียงดีขึ้นแล้วก็ต้องเลือกใช้หม้อแปลง toroid นะครับ ข้อดีของการใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับตัว MPD เนี่ย Music Player Daemon เนี่ยนะครับอย่างหนึ่งเลยก็คือ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่มันใช้งานได้ตลอดไป เวลาเราจะอัปเกรดเนี่ยเราจะอัปเกรดอะไรกันบ้าง เราจะอัปเกรด DAC ใช่ไหมเรามี DAC ใดๆนะครับเป็น DAC ตัวเล็กตัวกลาง ตัวใหญ่ขึ้น รวมทั้ง amp DAC เนี่ยเราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อเข้ากับตัว MPD ได้แบบอิสระนะครับ ถ้าอนาคตสมมุติคุณเคยซื้อตัวเล็กไปแล้วอยากจะอัปเกรดเนี่ยก็สามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับ แต่ว่าต้องตรวจรุ่นนิดนึงว่าสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ MPD Player ตัวนี้ได้ไหม ซึ่ง MPD Player ตัวเนี้ยมันก็จะรองรับตัว DAC มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในอนาคต แต่ปัจจุบันเนี่ยที่ผมลองดูแล้วไม่ว่าจะเป็นต่อกับ Rotel กับ TEAC นะครับตัว AH01 หรือว่าตัว DAC ที่เป็น iFi ตัวเนี้ยก็สามารถที่จะเข้ามาต่อได้กับ Zero One หมดเลย ในเรื่องของความจุเนี่ยต้องบอกว่าตัดปัญหาไปเลย ทางด้านหลังของตัว เนี่ยตัวเคสนะครับเขาจะมี USB ให้ 4 พอร์ตนะครับ 4 พอร์ตเนี่ยสามารถที่จะต่อกับฮาร์ดไดรฟ์ก็ได้นะครับ เอาไว้เป็น storage ให้กับเครื่อง นั่นแหละ ซึ่งฮาร์ดไดรฟ์เนี่ยผมก็จะเก็บเพลงเอาไว้ก็เราเอาก็มาเชื่อมต่อนะครับ จะต่อกับ D2A เราก็ต่อ USB จะต่อกับ DAC กันนะครับ นี่แล้วก็ เอาสาย USB เนี่ยไปต่อกับ DAC ตัวใดๆของเราอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ เมื่ออนาคตอยากจะอัปเกรด DAC นะครับ ก็ ซื้อ DAC มาใหม่ก็จิ้มได้นะครับ ถ้าเป็น iFi เนี่ยเรียกว่าผมลองดูแล้วใช้ได้หมดเลยนะครับ หรือในประเภทที่เป็น Amp นะครับ Power Amp ที่มี D2A ในตัวอย่างตัว AH01 นะครับหรือ Rotel เนี่ยเขาก็จะมี USB อยู่ เราก็สามารถที่จะเอา DAC เชื่อมต่อได้ นี่ก็เรียกว่าตัวนี้เป็นตัว Control DAC แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวนี้ก็ต่อลำโพงได้เลยนะครับรูปแบบการ control นะครับรูปแบบการ control ตัว Zero One เนี่ยเราจะทำการเชื่อมต่อเขาเข้ากับ network ก็คือต่อสายแลนนี่แหละเข้ากับเราเตอร์ในบ้าน แล้วก็ใช้อุปกรณ์พวกที่เป็น iOS อย่าง iPad หรือใช้โทรศัพท์มือถือนะครับที่เป็น Android ใดๆนี่แหละเข้าไปควบคุมได้ แล้วก็ลงซอฟต์แวร์ประเภท MPD ก็สามารถที่จะเปิดซอฟต์แวร์เหล่านี้แล้วก็ ควบคุมการเล่นเพลงได้ผ่านอุปกรณ์สมาร์ทโฟน ซึ่งมันก็จะสะดวกดีจะมีการโชว์ปกด้วย นะครับแบบนี้เป็นต้น นะครับสำหรับการเชื่อมต่อเจ้าตัว Zero One นะครับที่เป็น MPD เนี่ย วิธีการก็คือเนี่ยให้เราทำการเชื่อมต่อเขาเข้ากับ network ก่อน ก็อันนี้ก็คือต่อสายแลนเข้ากับเราเตอร์นั่นแหละ แล้วก็เอา DAC ของเราอย่างตอนนี้ผมมีทั้ง iFi ตัวใหญ่กลางเล็ก ก็เลือกเอาสักตัวหนึ่ง สามารถเชื่อมต่อเข้ากับตัว Zero One นี้ได้นะครับผมก็จะใช้เป็นสาย USB ของ Wyvern นะครับเชื่อมต่อเข้ากับ DAC ครับแล้วก็ เชื่อม ต่อเพลง นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวเพลง ก็คือฮาร์ดดิสก์นั่นแหละ นะครับต่อฮาร์ดดิสก์ที่มีเพลงอยู่นะครับก็จะเป็นเพลงคือตัว MPD ของ Zero One เนี่ยมันสามารถที่ทำให้เรา control เล่นไฟล์ได้ทั้งตัวFLAC นะครับ MP3 สูงสุดจนถึง DSD Digital Stream Direct นะครับซึ่งเป็นไฟล์คุณภาพสูงสุดที่มีณตอนนี้แล้วนะครับเอาไฟล์ DSD ใส่ลงในตัว Hard Disk เนี่ยก็สามารถที่จะ control ได้ DAC ตัวนี้ก็เป็น DSD แล้วนะครับพอเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทำการเปิดเครื่อง ตรงนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามีไฟ LED เป็นสีแดงก่อน ไม่ต้องทำอะไรครับ เครื่องก็จะทำการบูตรอจนไฟ LED ตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ อุปกรณ์ที่จะเอามา control ในการเล่นตัว Zero One เนี่ยผมก็จะใช้เป็น iPad แล้วผมก็จะใช้เป็นซอฟต์แวร์ประเภท MPD อย่างถ้าเกิดผมใช้เป็น iPad เนี่ยผมก็จะใช้เป็น Sound d r o c เป็นต้นหนึ่งโปรแกรมนะครับ นอกจากนั้นก็ยังจะมีเป็นพวก Android ตัว Android เนี่ยผมก็จะใช้เป็นซอฟต์แวร์ MPD เราสามารถ search ซอฟต์แวร์ MPD ได้จาก Play Store หรือว่าตัว Google Play ได้เลยนะฮะก็ search ไปเลย เป็น MPD MPD เนี่ยแล้วก็ search เลย เราก็จะเจอซอฟต์แวร์ต้องบอกว่าหลากหลายตัวเลย นะครับที่เป็นซอฟต์แวร์ MPD ใช้ในการเล่นเพลงอาจจะใช้เป็น Lun Audio Remote ก็ได้เราลองมาละตอนนี้ไฟเป็นสีฟ้าแล้วไฟตรงนี้ก็จะเป็นสีฟ้าเชื่อมต่อ DAC ตัวนี้เข้ากับตัวเชื่อมต่อตัว MPD ตัวนี้เข้ากับ DAC แล้วก็ต่อเป็น LR เข้าไปที่ amp เพลงก็อยู่ในฮาร์ดดิสก์ของผม ก็คือก็จะเจออัลบั้มก็จะเจอนี่ไฟล์เพลงที่มีอยู่ในฮาร์ดดิสก์ของผม นะครับเยอะแยะ ลองเปิดเพลงดู ผมเปิดวน เป็นต้น เปลี่ยนเพลงนะเปลี่ยนตึ๊บ ต้องบอกว่าการตอบสนองเนี่ยค่อนข้างไวมากๆเลยทีเดียวนะคือกดปุ๊บเนี่ย มาปั๊บเลย ลองดูอัลบั้มอื่น อันเนี้ยเราใช้เป็นตัว iOS ในการควบคุมนะครับ อันนี้ผมใช้เป็น iPad ลองดูเปลี่ยนเป็นตัว Android บ้างนะครับ ซอฟต์แวร์ประเภท MPD เนี่ยสำหรับ Android เนี่ยมีเยอะหลายตัวเลย ตอนนี้ผมยกตัวอย่างการใช้งานนะครับ ผมเก็บเอาไว้ในเพลง อย่างเช่นโปรแกรมนี้ MALP ก็เข้าไปเลือก ได้เลย ลองอันนี้ดู กดค้างแล้วก็ Play Song หรือเป็นซอฟต์แวร์ตัวอื่น นะครับผมใช้ Lun Audio
วุ่นวาย
ในการเล่น
และไม่คิดเข้าไปกวนเธอ ก็ยังเว้นที่ว่า
ก็จะเห็นว่า ก็มีซอฟต์แวร์ให้เลือกใช้งานหลากหลาย มีการโชว์ปกด้วยนะครับ ก็ได้ ก็สามารถควบคุมได้ทั้งตัว Android นะครับ แล้วก็ iOS อย่าง iPad รวมทั้งใครอาจจะรีโมทเข้าไป control เจ้าตัว Clef ตัว Zero One เนี่ยโดยผ่านทางคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้ เรียกว่าตัว Clef Audio เนี่ย ตัว Zero One เนี่ยต้องบอกว่ามีความสามารถหลากหลายนะครับ ใครที่กำลังมองหาคอมพิวเตอร์สักตัวหนึ่งนะครับที่ใช้สำหรับการเล่นเพลงโดยเฉพาะ แล้วมา control DAC ของเรานะครับ สามารถเพิ่มตัวพื้นที่ความจุ storage ได้นะครับ มีฮาร์ดดิสก์ตอนนี้ที่ผมลองเนี่ยสามารถเชื่อมต่อฮาร์ดดิสก์ได้สูงสุดถึง2เทราไบต์นะครับลูกนี้ก็สามารถเอาเข้ามาเชื่อมต่อได้เก็บเพลงได้เป็นพันๆเพลงนะ ครับเราก็ฟังไปก่อนนะครับ ถ้าชอบแผ่นไหนมากๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ยผมก็ไปซื้อแผ่นเสียง ตัวนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นเครื่องเล่นที่ทำให้เราได้ฟังเพลงได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ให้คุณภาพเสียงดีขึ้นจากการที่ใช้ power supply ที่เป็น linear แล้วก็มาแปลง toroid แล้วก็ลดส่วนที่ไม่ได้จำเป็นออกไป เหลือแต่ของที่จำเป็นเท่านั้น การ control ผ่าน iPad หรือตัว Android เนี่ยบอกอย่างที่เห็นเลยนะครับ ค่อนข้างรวดเร็วเลย ก็นับว่าเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับการเล่นเพลงโดยใช้คอมพิวเตอร์สะดวกนะครับ แล้วก็ให้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นด้วย ถ้าเท่าที่ฟังดูเนี่ยเสียงมันจะมีความสะอาดสะอ้านนะครับ เนียน แล้วก็ปลายแหลมที่เคยกัดกัดหูเนี่ยต้องบอกว่าลดลงนะครับ กลายเป็นฟังสบายหูขึ้นนะครับสำหรับตัว Clef Audio ตัว Zero One นี้นะครับ